สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว RAUL กอนซาเลสนะครับ ก็ส่วนสูง5ฟุต11 work rate high medium ถนัดเท้าซ้าย skill move 4ดาว แล้วก็ weak foot 5ดาวครับ ตัวนี้เนี่ยสำหรับเคมีที่เหมาะสมนะ ผมแนะนำเป็น Engine นะ จริงๆ ผมใส่ Hawk เพราะว่ามันเปลี่ยนกลับเป็น Engine ไม่ได้ ก็ถ้าใส่ Engine เนี่ยจะไป boost พวก Pressing Dribbling แล้วก็ Passing นะ จริงๆ ตัวนี้ Agility Balance ผมว่ามันผ่านแล้วแหละ เพราะว่ามัน 90 กับ 93 นะ แต่ว่า Passing ผมว่ามันขาดไปหน่อย ตัวนี้ Shooting 93 ผมว่าไม่ต้องไป boost พวก Shooting Ability มันเยอะหรอก ถ้าใส่ Hawk นะ ไม่จำเป็นเท่าไหร่ ผมคิดว่าใส่ Engine ยังไงก็ตอบโจทย์สุดนะ ส่วน trait เนี่ยจะมี Solid Player Finesse Shot Flair Outside Foot Team Player Chip Shot แล้วก็ Technical Dribbler ครับสำหรับ RAUL เนี่ยผมไม่จับไปยืนหน้าซ้ายในระบบ 4-4-2 นะ ตัวนี้ถนัดซ้ายเวลาหลุดเดี่ยวแล้วเข้าเท้าซ้ายเนี่ยค่อนข้างจะคมมากเลย แล้วก็ Instruction เนี่ยจะเป็น Stay Central Get Behind แล้วก็ Come Back on Defense ครับ ก็ไปดูในเกมนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวต้องชงให้เยอะๆเพราะว่า 5 นัดไง แล้ววันนี้หน่วงด้วย ผมว่าต้องชงว่ะ โอ้โหนิดเดียวลูกแรกเกือบได้แล้ว เดี๋ยวต้องวัดเลยว่ามันจะวิ่งฉีกแบบขาดหรือเปล่า เดี๋ยวเปิดให้ RAUL ดีวะอ๋อยัดเข้าไปเลย one bar พอ let's go โอ้โห sense กองหน้าถือว่าผ่านนะ sense กองหน้าถือว่าผ่านนะ ชงให้โกเมสดิ เอ้า ส่งผิดตัวไม่เป็นไร RAUL รอวิ่งแล้ว test ความไวหน่อยดิโอ้โหเข้าข้อซ้ายแบบนี้ไม่เหลือ โอ้โห ไม่เข้าหรอ ความไวผมว่าก็โอเคนะโอ้บอล low ไม่ติดเรียบร้อยดิ RAUL ข้างใน ได้อยู่ ไหนดูดิ ใส่ engine เอาตัวรอดเป็นไงโอ้ left stick ก็ ถือว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ แต่ก็โอเคอะแต่ก็ left stick ดูแปลกนิดนึง เข้าในมา RAUL แมกเกดี้ cancel ก่อน สับเข้ามา สวย หลอกล่อหน่อย ดึงไว้ ดึงอีกรอบไม่ได้วะได้จุดโทษปะไม่ได้อีก RAUL รอแล้วใช่ไหมเปโดหักมาก่อน RAUL มา หลอกหัวทิ่มหนึ่งทีโอ้ยเล่น skill ไม่ติด ล็อกอีกหนึ่งที หยุดบอลก่อน แกงส่ง จิ้มเบาๆ let's go โอ้โห สวยมากลูกนี้ <laughs> หลอกหัวทิ่มเลย นิ่งจริงๆว่ะ แต่ใส่ engine มันก็ที่สุดแล้วผมว่ามันก็คงรีดความพลิ้วได้แค่นี้แหละ แต่ก็ถือว่า left stick ได้ค่อนข้างโอเคนะ แต่ไม่ได้ว้าวอะมาแฮตทริกไป เรียบร้อย RAUL ใช่ไหม ใช่แหละ RAUL ยิงฟรีคิกเป็นไง ค่อนข้างไม่ดีนะ 71 แต่ก็ถ้าเขียวผมว่าเข้าอะมา RAUL โอ้โห ปลายมือนิดเดียวจริงๆว่ะ RAUL ชงให้เพื่อนบ้างดิ โกเมสยาวๆ RAUL เอา assist แรกไปเลย ชงขนาดนี้ โอ้ติดแดงไม่เป็นไร let's go RAUL assist นะ ยัดเข้าไปแมกเกดี้ เอาเรียบร้อยดิ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ RAUL อยู่ไหนเพียล็อกไป วิ่งฉีกลาย โอ้โห สวยแม่เขาหลงว่ะ ยิง weak foot ดิ ชิปดีกว่า let's go RAUL ไปราอู ส่งมา โอ้ power shot ดีว่ะมันน่าโดนเหลือเกิน let's go 1 assist อีก1 assist นะ ไป ได้อีกลูก ราอู บอลโลใส่ก้อยมา อู้นิดเดียวโหนิดเดียวจริงๆ นี่ป้าราอู ใช่แหละ ไปราอู เล่นทีเผลอ บอลโลหนึ่งที ดึงไว้ก่อนโอ้สวยมาก ดึงอีกที โอ้ไม่ได้ว่ะเสียดายไปโด ตบแตกในให้ราอูดิ ดึงไว้ก่อน สวยราอูมา ดึงไว้ก่อน บอลบาร์ let's go ยิงอีกแล้ว ผมเป็นตัวที่ตบแตกในและยืนถูกที่ถูกเวลาดีมากๆเลย ผมชอบตรงนี้แหละ นั่นแหละ ลาอูรอข้างในเหมือนเดิม สับเข้ามาแล้ว เพล็อกหาช่อง สวยมาก แมกเกดี้ ดึงอีกที ดึงอีกที โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เล่นปกติดีว่ะ ลาอูมา ข้างใน ไม่ได้ว่ะ พลิกไปก่อน บอลโล เรียบร้อยราอู เนี่ยดูดิ ตบแตกในคือยืนถูกที่ถูกเวลามากเลย สวยไปโดมา ลาอูอยู่ข้างใน ยกมาแล้วลาอู เนี่ยมันวิ่งเลียงลายดีมาก โอ้โห ไม่ได้ เสียดาย ไปโกเมสนั่นแหละ ลาอูรอวิ่งเลย เอาเรียบร้อยดีอย่างนี้ เรนโบว์เข้าไปเลย let's go ชงให้เพื่อน นั่นแหละ คือ passing ไม่ใช่ปัญหาจริงๆลาอู ไม่มีข้อเสียเลย แต่มันไม่ได้หวือหวานะ แต่เป็น passing ที่แบบโอเคอะเรียบร้อยดิ ราอูป่ะ โอ้โห ไซก้อยติดเขียวด้วย สวยมาก สวยมาก แต่ลาอูผมให้สมราคานะ กับความแบบเก่งอะได้ปะโอ้โห ดูมันเลี้ยงลายดิ มันแบบ มันไม่ล้ำอะผมนึกว่าล้ำเอาจริงปะถ้าใส่ engine กับใส่ Hawk อะผมว่าความผิวแทบไม่ต่างด้วยซ้ำเพราะมันก็ไม่ได้ดูผิวขนาดนั้นไง มา ราอู ราอูเหยียบเข้ามาโหเล่นท่าโคตรดีเลยอะโอ้ติดแดง ซ้ำเรียบร้อยนั่นแหละ ราอูมา test หน่อยอุ้ยสวยมากราอู สับยาวๆดิ ชิงเหลี่ยมเข้ามา body type มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ lean ต้องชิงเหลี่ยมเอา โอ้โห เข้าว่ะ โอ้โห เข้าว่ะ มาชี้ยาวๆ ส่งมาแล้วลาอูโอ้สวยมาก แบบนี้เข้า weak foot นะตูมเรียบร้อย อย่าออกนะขอร้องเลยสำหรับบทสรุปของลาอูกอนซาเลสเนี่ยผมจะให้ pressing อยู่ที่ 9.5 ครับ shooting อยู่ที่ 9.5 passing ผมให้ 9 dribbling เนี่ยผมให้ 9 ถึง 9.5 แล้วก็ physical เนี่ยผมให้ 8 ครับสำหรับข้อดีหลักๆของลาอูเนี่ยเป็นตัวที่แบบ stat overall ครบเครื่องมากคือข้อเสียแทบหาไม่เจอเลย แต่ถ้าให้หาข้อหนึ่งจะเป็นในเรื่องของความบางที่ผมคิดว่าถ้าหนากว่านี้อีกนิดก็ค่อนข้างจะเล่นง่ายกว่านี้นะคือลาอูผมลองตั้งแต่ภาคก่อนแล้วก็ยังติดในเรื่องเดิมนะเรื่องความบาง แต่เป็นตัวที่จับทางยากเพราะว่าตัวนี้เพิ่ม weak foot จาก 4 เป็น 5 มันรู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะ4เป็น 5 แหละคือตัวนี้จริงๆซ้ายขวาผมว่าคมมากเลยคือลาอูอ่ะถ้าถามว่าคมแบบ top ของเกมไหมผมว่าเกือบอีกนิดเดียว แต่ก็เป็นตัวที่แบบใส่สกอร์ได้ค่อนข้างจะขาดนะแล้วก็ยังมีในส่วนของ pressing กับ dribbling ที่ผมคิดว่า อีกนิดนึงจะสุดแหละจริงๆ อีกนิดนึงจะสุดแหละคือจะดูเหมือนเร็วก็เกือบจะเร็วนะ แล้วก็ dribbling เวลา left stick รู้สึกว่าเหมือนจะพิ้วก็ไม่ได้พิ้วสุดขนาดนั้น แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ meta แล้วก็ไม่ได้เป็น dribbling ที่แย่หรือว่า passing ที่น้อยไป แล้วก็ในเรื่องของ passing เนี่ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยเป็นตัวที่ส่งบอลแทบไม่พลาดเลย เอาจริงป่ะส่งบอลสั้นส่งบอลยาว แต่มันก็จะไม่มีพวก killer pass ให้เห็นเท่าไหร่ แต่สำหรับสไตล์หน้าต่ำหรือหน้าตัวซ้ายเวลาเล่นพวก 4-4-2 หน้าคู่ผมคิดว่าลาอูก็ตอบโจทย์นะเป็นตัวที่ผมใช้โพลิทาโนเป็นตัวจริง รู้สึกว่าพิวไม่เท่าโพลิทาโนแต่ว่าที่เหลือทำได้ดีมาก โดยเฉพาะพวก attacking AI อันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆ เป็น attacking AI ที่ผมคิดว่าผ่านเลยแล้วก็การันตี tier A+ แน่ๆ คือ attacking AI มันจะอารมณ์แบบว่าเวลาตบแตกในจะยืนถูกที่ถูกเวลา แล้วก็เวลาจะวิ่งทะลุช่องอะไรเงี้ย ก็จะวิ่งเลี้ยงลายดีมาก เป็นตัวที่แบบเล่นแล้วไม่ค่อยล้ำหน้า เป็นตัวแบบเวลาผมส่งยัดแบบลูกเวอร์ลาอูชอบยืนแบบอีกนิดเดียวล้ำอ่ะ แล้วก็พลิกไปยิงได้ คือทำอย่างนี้ได้ดีมาก แล้วก็เวลาหลุดเดี่ยวไม่ใช่ปัญหาตัวนี้เวลาหลุดเดี่ยวยิงเข้าเยอะมาก skill 4จริงๆ โหผมอยากให้ตัวนี้ skill 5 weak 4มากกว่านะผมว่า 4 5 ก็ดีอีกแบบ แต่ผมชอบ 5 4 มากกว่านะถ้าให้เลือกอะแล้วก็จากผลงานคัด FUT Champ เนี่ย 5 เกม 12 ประตู 2 assist ผมคิดว่าผ่านมากๆเลย คือดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเป็นกองหน้าที่แบบ meta แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหากองหน้าที่แบบ meta แล้วก็เข้ามือง่ายๆ ผมคิดว่าลาอูเป็นหนึ่งในนั้นนะลาอูเป็นตัวที่จับปุ๊บเข้ามือปั๊บเลยเป็นตัวที่แบบเล่นแล้วไม่ต้องปรับตัว คือมันเป็นตัวที่แบบได้ทุกอย่างจริงๆ เป็นตัวที่แบบ overall ดีทุกอย่างเลยนะ ส่วนตัวผมผมคิดว่าทำมาก็ไม่เสียหาย แต่ว่าผมกังวลแค่ตอน TS เฉยๆว่าตัวมันจะเล่นไหวหรือเปล่า สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของ tier list นะผมให้ A+ แน่นอนเพราะว่ามีความเป็น meta ความครบเครื่อง แต่ไม่ได้ว้าวที่จะขึ้นไป tier S ได้ คือ overall มันดีเอาง่ายๆ คือผมย้ำหลายรอบมากว่า overall มันดีข้อเสียไม่มี มีน้อยมากคือเรื่องความบาง ผมคิดว่าแค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้ลาอูขึ้นไป tier A บวกแล้วครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย